มึงมาเหยื่อตัวนี้กูมึงโฉบมึงก็ตายอ่ะ โอ้นี่ไงโฉบมึงก็ตายอ่ะ ยกเลยกระสูบไอ้ สัตว์เอ้ยกัดไม่โดนชะโด
ไม่สนใจเบา เบาหวานความดัน
ได้ ไป เนี่ยไง เสร็จ โอ้โห อยู่ อยู่สิจ้าอุ้ย วันนี้สายหน้าเล็กด้วย สายหน้าสามสิบเอง มึงมาเหยื่อตัวนี้กูมึงโฉบมึงก็ตายอ่ะ โอ้ นี่ไงโฉบมึงก็ตายอ่ะ กระสูบสิอย่างเงี้ย ไม่ต้องช้อน ยกเลยกระสูบไอ้ อ้าวอืมหมายชะโดนะครับผมจะดูเป็นสามแยกที่เป็นคลองนะครับ แต่แถวตรงทางแยกเนี่ยแหละครับชอบมีตัวอยู่ สัตว์เอ้ยกัดไม่โดนชะโด ส่วนหมายต่อไปนะครับที่จะมองข้ามไม่ได้เลยก็คือใต้ถุนบ้านนะครับ ตรงไหนรกๆเหมาะจะเป็นบ้านมันนะครับตีใส่ไปเลย เฮ้ย
หาซื่อๆกัดเหรอ
ไอ้เหี้ยเอ้ย เออ
ติดเชือกอะ
เดี๋ยวกระสูบหรือชะโดไม่รู้แต่มันขึ้นมาแบบ ขึ้นมาดูดอ่ะ
หมายใต้ถุนบ้านก็จะตียากนิดนึงนะครับ มันจะมีไม้กันสวะ
ตีเข้าไหม
บางทีก็เป็นเชือกครับ ต้องตีพุ่งๆเข้าไปนะครับ จะได้ไม่ติด
เหี้ยต้องไปรีเพย์ดูแล้ว
ใจ เล็บล่าที่มันจะเหนียวกว่าได้ก็ ยังไม่โดนสักตัวเลย กินบ้าๆบอๆไปช่อน
สวัสดีครับ <laughs> โอ้ย เนี่ยอึ่งตีเข้าใต้ถุนบ้านนะ
กบไม้อะตียาก ใครโทรมาหาที่เทศนาธรรมแต่เช้าเนี่ย
อ่าพี่
เทศนาธรรม เรา
หมายนี้นะครับร่มเงาดีมากนะครับ ชะโดเป็นปลาที่ชอบร่มเงาที่สุดนะครับ มันกลัวแดดมาก
งาน ได้หายไปเจ็บเลยไม่ถูกร้าน
เป็นปลาแวมไพร์ครับมันจะหลบอยู่ตามที่มืดๆอย่างเงี้ยครับ
ไปไหนก็ไม่ไป
ตีย้ำๆไปเลยครับ เดี๋ยวก็กัด
กินอะไรก็ไม่กินแก่มาตอนนี้ไม่สบายเป็นทุกสารพัดโรค
หมด
มีความสุขไหมล่ะ โรคหัวใจเบา เบาหวานความดัน
ไอ้โด ไม่เล็กนะเนี่ย
ไม่ได้สับเบาเลยวะ เดี๋ยวก่อนนี้
สองโลกว่า
มันสับเบาเลยวะ
อุ้ยเฮียเพดานด้วยอุ้ย โดครับ สองโลนิดๆอุ้ย
เกี่ ยวอะไรวะเนี่ยวุ่นวายเวลา
เออไอ
สองโลครึ่งสามโลครับ ครับ
ฮะ <laughs> จะจะปล่อยต่อหน้าเขาเลยเหรอ <laughs> อ่าใช่ถ่ายคลิปทำคลิป
โอ้ย
อ่ะ
สองโลกว่านะ โอเค ไป สองโลได้ ไป เยี่ยมันเข้าคลองว่ะ
โอ้ยน้ำขนาดนี้ผักขนาดนี้มันก็หนีไปไหนได้มันก็ต้องเข้าคลอง หรือมันจะยัด ร้อยยัดไป
ยัดอยู่แล้วตีเอาง่ายๆก่อนนะ
โอ้โหฝั่งนี้ก็สี โอ้โห ไปเป็นไม้เลยเหรอปะ
ง่าย
สัตว์
<laughs> เห็นตัวเลย
ไม่โดนเลยเลยใช่ไหม
เออแม่งฉกปุ๊บน่ากิบอยู่
ไม่โดนเลย
ตัวเล็ก โลนึง
ไม่โดนได้ ปูหาย
กลายเป็นว่าปลาในนี้ชุมอะ อะไรเงี้ย โอ้โหไม่อยู่
ไม่โดนเลย ไม่กัดกับหาง นี่เล็กนะ
เล็กเล็กเห็นแล้วเห็นตัวแล้ว
เฮ้ยรอจะเลิกหน่อย
ส่งเยอะกว่านี้
ส่งแล้วผมใส่สลิงไง ส่งสองสองสองวิได้อะ
ตียัดเข้าไปครับทีแรกนึกว่าจะไม่กัดนะครับกัด กัดเสร็จเข้าไปพันเลย ยังไง
วางเลยก็ได้นะ อยู่แล้วนั่นน่ะ
สวยตุ้ม นั่นไง
โอ้ย
กระสูบหรือชะโด
ชะโดตัดเหยื่อขาดครึ่งเบ็ดไม่ได้อะไรที่ เฮ้ยดวงอะไรของผมเนี่ย กัดโดนเบ็ดวัดมาอยู่นี่ไง เนี่ยทำเลยทำเลย วัดแบบวิวหายไปได้ยังใหญ่แยะ
ตัวแม่งเยอะนะตรงนี้
เดี๋ยวเอาหัวเข้า อยู่วะ
เสร็จ เอ้
อุ้ย
ย
เดี๋ยวหัวเข้าไปเยอะดิ ออกมาออกมา เอาอีกออกมา
เบ็ดไม่เปิดเบ็ดไม่เปิดไอสัตว์งับ ท่อนท่อนหางหลังเกือบขาด
ใหญ่เนี่ยไอ้เรื่องนี่
ไม่ทันไร
เฮ้ยใหญ่ไปก่อนนี่
<laughs>
ตุ๊บ มันตุ๊บจริงๆเลย
โอ้ย
ผมก็วาง
โอ้โห ทำดิ มันออกมาฉกเฉยเลย
กระสูบเปล่า
ไม่รู้แต่มันไม่ไวเหมือนกระสูบไงมันมาฉกวับ อยู่ อยู่สิจ้าโอ้ยใหญ่ด้วยอึง โอ้ย เชี่ยยังใหญ่เลย
มันวิ่งเข้าไปในนี้เลยเห็น ไอ้ที่วิ่งยุบเข้าไปในนี้เลย
เออ เฮ้ยพีสายแม่งเล็กอ่ะ
เราไปแล้วเนี่ยเราสองคนเนี่ย ไม่หลุดวัดไม่อยู่นะ
สี่โลเนี่ย
ยี่พี่สีชมพูวิ่งเข้าไปเลยนะ ขาดยาวว่ะ
เนี่ยขาดตั้งแต่นี่เลย
<laughs> อย่าพีอีอย่าโผล่นะมึงไอ้สัตว์
คือไม่ไม่ไม่ดึงก็ไม่ได้เมื่อกี้มันจะเข้าข้างในแล้วไง
เบรกแข็งไว้ป่ะ
ไม่เอานิ้วกดเลยเพราะว่ามันจะเข้าไง